สวัสดีครับ horwangknnนิจพรรคสภานักเรียนน้องใหม่ไฟแรงเฟอร์พรรคสภานักเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พรรคใหม่อารมณ์ดี ที่มีความคิดถึงเป็นธีมหลัก ว่าแต่รู้จักคำว่าคะนึงนิจไหมครับ
น้องครับรู้จักคำว่าคะนึงนิจไหมครับ
อะไรนะครับ
รู้จักคำว่าคะนึงนิจไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่
คะนึงนิจแปลว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ พ่อเพื่อนหนูพี่
จริงเหรอ รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
คะนึงนิจแปลว่าอะไรครับ รู้จักคำว่าคะนึงนิจไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่ครับ
ไม่รู้จัก
รู้จักครับก็เป็นชื่อพรรค
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้
ถ้าบอกว่าคะนึงนิจแปลว่าคิดถึงตลอดไป คุณคิดว่าคะนึงนิจคิดถึงอะไรอยู่
และถ้าพี่บอกว่าคะนึงนิจแปลว่าคิดถึงตลอดไปน้องคิดว่าคะนึงนิจคิดถึงอะไรอยู่
ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมอายแล้วเนี่ย
คิดถึงอะไรอย่างหนึ่ง
คิดถึงอะไรคิดถึงอะไร
เต้นไหมพี่ เต้นไหม
ขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
น่าจะโรงเรียนมั้งคะ
ไอคิดถึงใครสักคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็นักเรียนหรือเพื่อนแล้วก็คุณครูมั้ง
ขอบคุณครับ
พ่อแม่มั้ง
แล้วถ้าพี่บอกว่าคะนึงนิจแปลว่าคิดถึงตลอดไปน้องคิดว่าคะนึงนิจคิดถึงอะไรอยู่ครับ
แฟนพี่แน่เลย น่าจะแฟนพี่อ่ะ ไม่รู้
คงคิดถึงนักเรียนหอวังทุกคนมั้งครับ
ครับ นานไปครับนานไป
สามสองหนึ่งศูนย์
น่าจะ หอวังนี่แหละ
ไม่รู้อ่ะมหกมั้ง มหกว่าจะจบแล้ว
ถ้าคุณอยากรู้ว่าคะนึงนิจแปลว่าอะไรเราลองไปถามผู้เชี่ยวชาญที่รู้เรื่องนี้กันดีกว่าไหมครับ
โอ้ผมก็แน่ รู้จักคำว่าคะนึงนิจไหมครับ
รู้จักครับ
อ่ะอ้าวคะนึงนิจคืออะไรอะครับ
ก็การคิดถึงหรือว่าการ
แล้วแล้วถ้ามันแปลว่าคิดถึงตลอดไปอะค่ะครูจะนึกถึงอะไรคะหมายถึงว่าครูครูรู้สึกไง
คิดถึงก็รู้สึกดีดีครับคิดถึงตลอดไป
ถ้าเด็กคิดถึงครูอะครับคุณรู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกดีครับ ก็เป็นที่รักของลูกศิษย์
ครับขอบคุณครับ
แล้วคะนึงนิจคิดถึงอะไร คุณครูนักเรียนเพื่อนพี่พ้องน้องแฟนกิ๊กพ่อแม่เธอเขาเราคุณคะนึงนิจคิดถึงคุณแล้วคุณล่ะคิดถึงอะไรหากคุณไม่คิดถึงใครขอให้คุณคิดถึงเราพรรค horwangknnนิจกุมภาพันธ์นี้คิดถึงพรรคคิดถึงคะนึงนิจ